จอมมารเฒ่าได้ร่วงลงมาจากท้องฟ้าอย่างรวดเร็ว ลูกธนูที่เพิ่งจะพุ่งทะยานขึ้นไปได้ทำลายการป้องกันตัวเขาอย่างสมบูรณ์แบบ และเพราะถูกโจโจมเข้าอย่างจังทำให้ร่างกายของเขาเป็นเหมือนกับลูกโป่งที่เกิดรูรั่ว พลังลมปราณของเขาค่อยๆไหลออกไปรอบๆตัว พลังลมปราณที่ไหลล้นออกมาได้กระจายเป็นระลอกคลื่นก่อนที่จะไหลไปทั่วๆอย่างงดงาม ภาพที่ได้เห็นมันเป็นเหมือนกับดอกไม้ไฟที่น่าตื่นตาตื่นใจ นักธนู คนพูดนี้จะต้องเป็นนักธนูที่มีวรยุทธ์อยู่ในขั้นหยวนเสินเจีย ตอนนี้ยอดฝีมือได้ปรากฏตัวออกมาแล้ว มีเพียงแค่นักธนูที่อยู่ในขั้นหยวนเสินเจียเท่านั้นที่จะสามารถโจมตีผ่านการป้องกันของจอมมารเฒ่าจากระยะไกลแบบนี้ได้ และนักธนูคนนี้จะต้องมีทักษะในการยิงธนูที่ดีเยี่ยมอีกด้วย คนผู้นี้เป็นใครกันแน่ ภายใต้โลกยุทธภพที่มีแต่การฆ่าฟันและเข่นฆ่า มีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่จะสามารถทำอะไรแบบนี้ได้การยิงลูกธนูของเขาเจาะพลังป้องกันของผู้มีวรยุทธ์ขั้นมหาหยวนเสินเจียจากระยะไกลแบบนี้ คนคนนั้นจะต้องเป็นผู้ใช้ธนูสุดยอดฝีมือหนึ่งในสามมือธนูมหาเทพตอนนี้เขาคนนั้นได้อยู่ที่แห่งนี้แล้ว ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์เจ้าคะ <coughs> ช่างเป็นการยิงธนูที่ร้ายกาจอะไรเช่นนี้ พวกมันจะต้องเป็นกองกำลังเสริมจากพระราชวังเป็นแน่ ดูเหมือนว่าเจ้าพวกนั้นจะมีมากกว่าหนึ่ง การโจมตีของเพชฌฆาตใบเดียวคงไม่พอสำหรับเจ้าพวกนี้แล้วล่ะ คารวะท่านเฉิน
คารวะท่านเฉิน
ฝีมือการยิงธนูที่ทรงพลังแบบนี้ จะต้องเป็นนักธนูผู้มีพลังร่างโลกุตรกายดอกบัวหกที่เป็นอย่างน้อยแน่ๆชายคนนี้คงจะเป็นเฉินซูชายผู้ที่เป็นหนึ่งในสามมือธนูเทพมหาธนูจากเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์
ชื่อ เฉินซู เผ่าไตรเวอร์โซ วรยุทธ์ขั้นหยวนเสินเจีย
หืม เผ่าไตรเวอร์โซอย่างนั้นเหรอ หมายเหตุนะขอรับเอาจริงๆแล้วมันแปลว่าสามหน้าแต่ว่า ตอนนี้ยังไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ขอใช้คำทับศัพท์เป็นไตรเวอร์โซไปก่อนนะขอรับเดี๋ยวถ้าต่อไปมีคำที่เหมาะสมเดี๋ยวแอดจะเปลี่ยนให้อีกทีนะครับ เมื่อพิจารณาจากออร่าของพลังของผู้หญิงทั้งสี่คนนี้ ข้ารู้สึกว่ามันใหญ่มาก <laughs> ไม่ใช่ไม่เกี่ยวนะขอรับไอ้ที่ใหญ่นั้นแอดมองไปเองขอรับ เอาใหม่ เมื่อพิจารณาจากออร่าของผู้หญิงทั้งสี่คนนี้ อย่างน้อยสองคนก็ได้ก้าวเข้าสู่อาณาจักรขั้นหยวนเซินเจีย แต่ถึงแบบนั้นทั้งสองคนยังไม่มีร่างโลกูตรกายที่ผลิกีบ เพราะแบบนั้นผู้ฝึกยุทธทั้งสองคนนั้นคงจะไม่ใช่ผู้ฝึกยุทธขั้นหยวนเซินเจียอย่างแท้จริง นี่ข้าประเมินสถานการณ์ตรงหน้าประมาทไปหรือเปล่านะ ข้าควรจะใช้คาร์ดป้องกันไร้ที่ติเพื่อหนีเลยดีหรือเปล่า ในขณะที่ลู่โจกำลังหาทางออกที่ดีที่สุด หยวนเอ๋อของเราก็กำลังเครียดเหมือนกันดูดน้ำเท่าไหร่ก็ดูดไม่หมดสักที พวกทหารทั้งหลาย ข้าขอสั่งให้พวกเจ้าจับกุมคนจากศาลาจินทิงซานเหล่านี้ให้หมดซะ
รับทราบขอรับ
ไม่นะไม่นะ พวกเราไม่ใช่คนจากศาลาจินทิงซานซะหน่อย พวกเจ้าเข้าใจผิดแล้ว
ใช่แล้วล่ะ พวกเรามันเป็นเพียงแค่ตัวปลอมเท่านั้น
ปล่อยพวกเราไปเถอะนะ ปล่อยพวกเราไปเถอะ
<laughs> ถ้าหากว่าพวกเจ้านั้นเป็นตัวปลอม ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องจับพวกเจ้า ข้าจะจัดการกับพวกเจ้าบัดเดี๋ยวนี้
เอ๊ะ นั่นเขาจะยิงออกมาแบบนั้นเลยเหรอ แต่ว่าเขายังไม่มีลูกธนูเลยนะ
อึก เอ๊ะ เลือด
น้องหญิง ไม่นะ ไม่นะ น้องหญิง น้อย เจ้า คนผู้นั้นควบแน่นพลังลมปราณของเขาจนกลายเป็นลูกธนู ต้องเป็นผู้ฝึกยุทธขั้นหยวนเซินเจียที่แข็งแกร่งขนาดไหนถึงจะทำแบบนี้ได้ นับภาษาอะไรกับลูกศิษย์ข้า โดนการโจมตีแบบนี้เข้าไป นางไม่มีโอกาสที่จะมีชีวิตรอดเลยแม้แต่นิดเดียว น้อย เจ็บใจนัก อาวุธที่เขากำลังใช้อยู่ ดูเหมือนว่าจะเป็นอาวุธระดับปฐพี มันคล้ายกับธนูของลี่ฉิงเป็นอย่างมาก หยวนเอ๋อของเราก็ดูดน้ำส้มต่อไปจนตอนนี้ขอบตาดำหน้ามืดเลยนะขอรับ <laughs> นั่น เขาคิดจะฆ่าทุกคนด้วยลูกศรของเขา
จีเทียนเต้า
<coughs> เจ้าคือเฉินซู หนึ่งในเทพทั้งสามมือธนูที่ไม่เคยยิงธนูพลาดอย่างนั้นสินะ
<laughs> นั่นมันก็เป็นเพียงแค่ชื่อเสียงของข้าเพียงเท่านั้น อันที่จริงแล้วเมื่อกี้ข้าเฉินซูได้ล่วงเกินท่านไป ข้าหวังว่าท่านจะไม่ถือสาข้าหรอกนะ
นี่คือวิถีที่พวกเรา คนจากศาลาจินติงซานยึดถือมาโดยตลอด
พอได้แล้ว เจ้าน่ะอาจจะหลอกพวกโง่เง่าคนอื่นจากการกระทำของเจ้าได้ แต่ว่าเจ้าน่ะไม่สามารถหลอกลวงนายท่านของข้าได้หรอก เพราะว่าอะไรนะหรอ เพราะว่าวรยุทธ์ของเจ้าน่ะมันต่ำเกินไปนะสิ <laughs> เจ้าไม่ต้องตกใจที่เจ้าพ่ายแพ้ในครั้งนี้หรอกนะ เพราะว่าต่อให้มหาจอมมารจอมวายร้ายจีเทียนเต้าตัวจริงมาที่นี่ เขาก็ต้องยอมรับให้กับความพ่ายแพ้ในวันนี้อยู่ดี นับประสาอะไรกับตัวปลอมอย่างเจ้า เวทมนต์คาถาที่แข็งแกร่งอันนี้นั่นนะ มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรับมือกับคนยิงประยองตาบอดแบบเจ้ายังไงล่ะ เจ้าน่ะ เป็นคนทำตัวเองทั้งนั้น
นักธนูที่แข็งแกร่งที่สุดในเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ และได้รับขนานนามว่าเป็นนักธนูมหาเทพทั้งสามในโลกแห่งนี้อย่างนั้นเหรอ
เอ๊ะ คนผู้นี้เป็นใครกัน ก่อนหน้านี้ข้าไม่ได้สังเกตการมีอยู่ของเขาเลยแม้แต่นิดเดียว นี่เจ้า เจ้าไม่ได้รับผลกระทบจากคาถาเวทมนต์นี่เลยอย่างนั้นเหรอ
เจ้าน่ะ ตอนนี้เจ้ากำลังคุยกับข้าอยู่อย่างนั้นสินะ
น้อย กล้าพูดจายอกย้อนกับข้า เจ้าคงจะไม่รู้ตัวสินะ ว่าตอนนี้เจ้ากำลังพูดอยู่กับใคร
เฮ้อ ข้าขอยอมรับในความกล้าหาญของเจ้ามากเลยจริงๆนะ
เอ๊ะ
ทำไมตาแก่นี่มันถึงได้พูดจาแปลกๆ สถานการณ์แบบนี้มันคืออะไรกัน ข้างงไปหมดแล้วเนี่ย
ตาแก่ บอกข้ามาเดี๋ยวนี้ เจ้าคือใคร
น้อย คันปาก คันปาก ข้าคันปากมาตั้งนานแล้ว ข้าจะบอกให้พวกเจ้ารู้ไว้นะ คนที่ยืนอยู่ต่อหน้าของเจ้าในตอนนี้ก็คือ คนที่เป็นเจ้าของของศาลาจินถิงซานยังไงล่ะ
อะ ว่าไงนะ
คนผู้นี้เขา
เขาคือ
มหาจอมวายร้ายตัวจริง ท่านอาจารย์ ข้าขอโทษที่ระบายโดยการเหยียบแก้วน้ำของท่าน พอดีว่าข้าทนไม่ไหวแล้วจริงๆเจ้าค่ะ และผู้ชมจากช่องสปอยมังงะก็อยากให้ข้าพูดมากแล้วเหมือนกัน ข้าขอโทษจริงๆนะเจ้าค่ะ ไม่เป็นไรหรอก ทุกคน พรุ่งนี้มีต่อนะเจ้าค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์ของข้าจะแสดงโชว์เทพให้ทุกคนได้เห็น แสดงให้ทุกคนได้รู้ถึงความหวาดกลัวของจินถิงซานเจ้าค่ะ